คือลักษณะภายนอกค่ะคือไม้ยืนต้นจะมีลักษณะที่เป็นต้นไม้สูงใหญ่ค่ะส่วนไม้เลื้อย จะเป็นจำพวกแบบว่าเถาวัลย์หรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะใน ที่เป็นต้นที่ไม่ได้ใหญ่ เกินไปค่ะส่วนพืชที่
อืม
เกี่ยวกับทางเวทมนต์นั้น อาจจะเป็นเขาเรียกว่า สามารถขยับได้
โอ
มากกว่าปก้ติค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ
เพราะว่า
ดีมากเลย ชื่ออะไรจ๊ะเรเวนคลอ
เอ่อ ชื่อจินโซค่ะ
เดี๋ยวออกมารับช็อกโกแลตกบจากฉันหลังจบคลาสนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะศาสตราจารย์
ตามที่พวกเพื่อนๆเธอบอกมานะจ๊ะ ด้วยเหตุนั้นพวกเหล่าสมุนไพรพวกนั้นนะจ๊ะจึงค่อนข้างสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นนั้นเธอจึงควรรู้จักป้องกันแล้วก็ดูแลรักษามันให้อย่างเต็มที่นะ เอาล่ะ โดยปกติแล้วการป้องกันและจัดการกับศัตรูพืชของสมุนไพรมี4วิธีนะจ๊ะ อย่าลืมจดกันนะ เพราะว่าฉันมีคำถามแน่นอน แต่คำถามนี้จะได้คะแนนบ้านนะจ๊ะ วิธีแรกคือการใช้คาถาและเวทมนต์ เธอสามารถร่ายคาถา Repello Insecta เพื่อขับไล่แมลงที่มารบกวนพืชสมุนไพรของเธอได้นะจ๊ะ พร้อมกับอย่าลืมสะบัดไม้กายสิทธิ์ของเธอเป็นวงกลมหรือเป็นเส้นตรงก็ได้นะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการและการแสดงผลที่ต่างกันกับพันไม้ของเธอ เช่น ถ้าสมุนไพรที่เธอต้องการปกป้องเป็นพุ่ม ก็ให้พวกเธอสะบัดไม้เป็นวงกลมนะจ๊ะ ถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็ให้สะบัดไม้เป็นเส้นตรงนะจ๊ะ ตามทันไหม เอาละ
เกือบทันครับศาสตราจารย์
เกือบทัน
อีกรอบได้ไหมคะ
<laughs> มีตรงไหนที่ไม่ทันจ๊ะ
ขอ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมศาสตราจารย์
อีกรอบนึงค่ะศาสตราจารย์
แต่ต้น
อ่า วิธีแรกนะจ๊ะในการป้องกันแล้วก็กำจัดศัตรูพืชของสมุนไพรนะจ๊ะ คือการใช้คาถาและเวทมนต์ เธอสามารถร่ายคาถา โดยกล่าวคำว่า Repello Insecta ทันไหมจ๊ะ Repello Insecta เพื่อเป็นการขับไล่แมลงที่มารบกวนนะจ๊ะ วิธีการสะบัดไม้สำหรับคาถานี้ ให้สะบัดเป็นวงกลมหรือเป็นเส้นตรงก็ได้นะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการและการที่เธอจะต้องใช้อย่างถ้าสมุนไพรที่เธอต้องการปกป้องเนี่ยเป็นพุ่มก็ให้สะบัดมันเป็นวงกลม ถ้าพวกมันเป็นไม้ยืนต้นก็ให้ทำเป็นเส้นตรงนะจ๊ะ ทันไหม
ทันค่ะศาสตราจารย์
ดีมากจ้ะ ต่อไป
ทันแล้วครับ
เป็นคาถาเพื่อเพิ่มความแข็งแรง เธอสามารถร่ายคาถาว่า Herbivicus ทันไหมจ๊ะ Herbivicus
ทันค่ะศาสตราจารย์
เพื่อเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตและเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชสมุนไพรของเธอนะจ๊ะ โดยอย่าลืมวิธีการสะบัดไม้คือ เป็นวงกลมหรือเป็นรูปสี่เหลี่ยม เข้าใจไหม วงกลมกับสี่เหลี่ยม
เข้าใจค่ะศาสตราจารย์
รอบๆสมุนไพรตรงนั้นนะจ๊ะ เพื่อทำให้คาถาของเธอสามารถทำงานได้อย่างครอบคลุม โอ้ ตายจริง ฉันขอโทษ ฉันพูดผิดไป ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ เป็นสามเหลี่ยมนะ ทันไหม ทันอยู่นะจ๊ะ
อาจารย์ทวนให้อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
เป็นคาถาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงจ้ะ แล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตนะ Herbivicus วิธีสะบัดไม้กายสิทธิ์มีสองแบบ เป็นวงกลมหรือเป็นรูปสามเหลี่ยม รอบๆสมุนไพรนั้นนะจ๊ะ เป็นวงกลมก็สำหรับสมุนไพรที่เป็นพุ่ม สามเหลี่ยมสำหรับสมุนไพรที่เป็นยืนต้นนะจ๊ะ ตามทันหรือเปล่า
ตามทันค่ะศาสตราจารย์
โอเค งั้นฉันจะไปต่อในวิธีที่สองนะจ๊ะ วิธีที่สองในการดูแลรักษาพืชสมุนไพรของเธอและกำจัดศัตรูพืช คือการใช้สิ่งมีชีวิต พวกเธอรู้กันใช่ไหมว่าโลกผู้วิเศษที่พวกเธออยู่มีสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์มากมาย โอ้ตาย คุณโดโรธี
โอ้สัตว์วิเศษค่ะศาสตราจารย์
ขอโทษนะจ๊ะ <laughs> ขอโทษนะจ๊ะ คุณโดโรธีที่อยู่ข้างตัวฉันน่าจะกำลังส่งเสียงร้องกวน เอาล่ะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ โอ้
ถึงสัตว์ในโลกผู้วิเศษค่ะ
มีสัตว์วิเศษใช่จ้ะ นอกจากพวกเขาจะมีความสามารถในแบบของพวกเขา พวกเขายังสามารถช่วยเราขับไล่แมลงได้ด้วยนะจ๊ะสำหรับบางสายพันธุ์ โดยหลักๆแล้วจะมีพวกนิฟเลอร์ พวกเธอน่าจะคุ้นหูกันอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
และอันที่ฉันบอกว่าฉันชอบ
<laughs> พวกนิฟเลอร์นะจ๊ะ แม้ว่าลักษณะนิสัยของพวกเขาจะชื่นชอบของแวววาว
นี่นายชอบของแมววาวนะ
หรือพวกอัญมณี พวกมันก็จะมีความสามารถในการค้นหาศัตรูพืชแล้วก็กำจัดศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงพวกเขาไว้เนี่ย มันจะช่วยทำให้พวกเขาสามารถกำจัดพวกแมลงตัวเล็กตัวน้อยที่ก่อกวนพืชสมุนไพรของเธอได้นะ เอาล่ะ มีใครตามไม่ทันไหม
ทันค่ะศาสตราจารย์
ทันอยู่นะ งั้นฉันจะไปที่ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นสายพันธุ์ เกี่ยวกับสัตว์ปีกที่ชื่อว่าฟุปเปอร์ มีใครเคยได้ยินไหมจ๊ะ คุ้นหูไหม
โอ้โห วางเป็นพุ่มมาเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์
ฉันคิดว่า ว่าไงนะจ๊ะ
อ้าวหนูบอกว่าคุ้นๆค่ะ
เออคุ้นๆใช่ไหมจ๊ะ ฉันคิดว่าสำหรับใครที่ไม่รู้จักตัวฟุปเปอร์สามารถไปสอบถามกับเซนต์โรซาเรียได้นะจ๊ะ ที่สอนสัตว์วิเศษ ฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะเคยพบเจอเธออยู่
นกตัวเล็กที่เกาะไหล่ศาสตราจารย์รึเปล่าครับ
<laughs> ไม่รู้สิจ๊ะ เธอต้องลองถามดูนะ อย่างที่พวกเธอรู้นะจ๊ะ ฟูเปอร์ พวกมันมีเสียงที่ดังกังวานจนสามารถทำให้พวกเธอเสียสติไปได้เลยก็ได้นะ แต่ความสามารถนั้นของพวกมันก็สามารถช่วยขับไล่แมลงแล้วก็ศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ แต่ในทางที่ดีถ้าเธอไม่เชี่ยวชาญ ในการเลี้ยงมันแล้วก็ ฉันหวังว่าพวกเธอจะอยู่ให้ห่างจากมันสักหน่อยเพื่อความปลอดภัยของพวกเธอด้วยนะจ๊ะ อย่างน้อยเวลาเลี้ยงมันในเรือนกระจกหรือใดๆ แล้วอยากให้มันช่วยไล่แมลง เธอก็อยู่ให้ห่างไว้ พอมันจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอถึงค่อยเข้าไปดูแลพืชสมุนไพรของเธอหรือว่า หาผู้เชี่ยวชาญช่วยเรียกให้ฟูเปอร์กลับมาอยู่อย่างสงบนะจ๊ะ โอเคไหม
ครับ
เอาละต่อไปตัวสุดท้ายที่พวกเธอควรรู้ ก็คือมอสหรือผีเสื้อกลางคืนนะจ๊ะ เหล่าผีเสื้อพวกนี้จะสามารถช่วยควบคุมประชากรแมลงที่เป็นศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะพวกหนอนแมลงนะจ๊ะ หวังว่าใน เรือนกระจกของเราน่าจะยังพอมีมอสให้พวกเธอศึกษาได้บ้าง แต่ถ้าไม่มีฉันอาจจะต้องสอบถามกับคุณเดอกูแฟงดูสักครั้งหนึ่ง และหวังว่าพวกเธอจะได้เห็นมัน แล้วก็เห็นวิธีการของมันในแต่ละครั้งนะจ๊ะ เอาละ ถัดไปวิธีที่3ในการช่วยดูแลสมุนไพรแล้วก็ป้องกันสมุนไพรของพวกเธอนะ คือการใช้สมุนไพรด้วยกันเองนะจ๊ะ เพราะโดยพื้นฐานแล้วจะมีพืชหลายชนิดที่สามารถช่วยขับไล่แมลงได้ เพราะพวกมันมีน้ำมันหอมระเหยที่ดีเพียงพอจะเป็นส่วนช่วยในการขับไล่แมลงได้นะจ๊ะ โดยพืชที่เป็นแบบนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรสแมรี่ ฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะคุ้นหูคุ้นตาอยู่ใช่ไหมจ๊ะ โรสแมรี่
คุ้นค่ะครับ
โรสแมรี
คุณครับศาสตราจารย์
่เป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะ
ศาสตราจารย์
โดยเฉพาะกับพวกมด เพราะว่าพวกมันจะไม่ชอบกลิ่นหอมของโรสแมรี่สักเท่าไหร่ ซึ่งกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยนั้นจะมีสารบางอย่างที่ทำให้พวกแมลงรู้สึกไม่สบายใจได้นะจ๊ะ ส่วนชนิดถัดไปของสมุนไพรด้วยกันเองก็คือกระเทียม โอ้ แน่นอนว่าพวกเธอรู้ดีว่ากลิ่นของกระเทียมมันรุนแรงแค่ไหนใช่ไหมจ๊ะ เพียงแค่เธอวางพวกมันไว้รอบๆ หรือสกัดน้ำมันของมันด้วยการบดแล้วทาทิ้งไว้ ใกล้ๆกับสมุนไพรที่เธอดูแลนะจ๊ะ มันจะช่วยกำจัดศัตรูพืชของเธอได้ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งของฉัน ได้โปรดหลังจากที่พวกเธอทานกระเทียมทุกครั้ง อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ และหวังว่าเธอจะไม่พูดคุยกับเพื่อนหลังจากที่เพิ่งกินกระเทียมเสร็จนะจ๊ะ เอาล่ะ วิธีสุดท้ายก่อนที่พวกเราจะเลิกคลาสกัน คือการใช้น้ำยา ซึ่งน้ำยาจำพวก Repelling Potion มีหลายชนิดแตกต่างกันไปนะจ๊ะ แต่ทางฮอกวอตส์ของเราในตอนนี้ใช้คาเบริลอยู่ ทันไหม จดทันกันไหมจ๊ะ
ทันค่ะศาสตราจารย์
คาร์บริลน้ำยาที่ใช้อยู่ ช่วยป้องกันแล้วก็ไล่แมลงที่เป็นภัยต่อพืชในเรือนกระจกนะจ๊ะ ฉันคิดว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับว่าทางคุณโลคาซันเดอร์น่าจะเคยให้ใช้น้ำยาตัวนี้ไปแล้วหรือเปล่านะจ๊ะ ที่เป็นขวดสีม่วงม่วง
อ๋อ
หรือยังไม่ได้ใช้กันจ๊ะ ใช้กันหรือยัง
ขวดที่เรารับกันอยู่ที่หลังเรือนกระจกนี่ใช่ไหมครับ
ฉันไม่แน่ใจนักเลยจ้ะ เพราะว่าฉันเองก็เพิ่งมาที่นี่ได้ไม่นานแต่อาจจะใช่หรือเปล่าจ๊ะ
เหมือนจะเป็น
มันจะเป็นขวดสีม่วงๆขนาดเล็กนิดหน่อย
เออน่าจะไม่นะ
หนูมีข้อมูล
น่าจะไม่ใช่
เป็น
สีฟ้านะคะ
ปี2ปีที่แล้วนะคะศาสตราจารย์
อ๋อของปี2 ปีที่แล้วเหรอจ๊ะ
เราอาจจะยังไม่ได้เรียนค่ะ
อ๋อ น่าจะยังไม่ได้รับใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าหลังจากนี้ได้มีการเข้าสอนของคุณเดกูแฟง เธอก็ลองสอบถามเกี่ยวกับน้ำยาตัวนี้ดูนะจ๊ะ ไว้เผื่อพกเอาไว้ใช้สำหรับการดูแลพืชสมุนไพรของพวกเธอต่อไปเนาะ โอเคไหม ได้จ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็สำหรับบทเรียนวันนี้จริงๆแล้วจบแล้วนะจ๊ะ <laughs> งั้นฉันจะเริ่มคำถามนะ คำถามที่ฉันจะถามต่อไปนี้มี2ข้อ แล้วคนที่ตอบได้คะแนนบ้าน 1คะแนนนะจ๊ะ เตรียมพร้อมกันไว้นะ โอเคไหม เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ไหนดูสิ ถ้าพวกเธอต้องการเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชและเพิ่มการเติบโตต้องร่ายคาถาอะไรจ๊ะ <laughs> ไหนคุณ ไหนดูสิ คุณเจนเน่เบอร์ชวัตหรือเปล่านะ ฉันอ่านชื่อเธอถูกไหมจ๊ะ
เจนีนค่ะศาสตราจารย์
เจนนี่เหรอจ๊ะ
เหมือนหนูจะยกก่อนหรือเปล่า
แต่เหมือน
คะ
อ๋อยกก่อนเหรอ
ศาสตราจารย์
จินโซจะยกก่อนหรือเปล่า
ขั้นใหม่ดีไหมคะแบบ
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันขั้นเองนะจ๊ะ โอเคไหม
ใช่
ผมก็เห็นจินโซยกก่อนนะครับศาสตราจารย์
ไม่ใช่จินโซ
จินโซยกก่อนครับศาสตราจารย์
ผมเห็นจินโซยกก่อนนะศาสตราจารย์ใช่ใช่ใช่
ท่านพี่คะท่านพี่
ผลประโยชน์ตรงนี้ผมว่าสำคัญนะ
น้องอาจจะดูไม่ทั่วถึงอ่ะอยากจะให้มาอยู่ตรงนี้มากกว่าน่ะใช่
อยู่ตรงนู้นใช่ไหมได้เลย
ตรงนี้นะใช่จะได้ทั่วถึง
แต่เมื่อสักครู่ใครยกก่อนคะท่านพี่เห็นไหม
ไม่เห็นน่ะคุณอิซาเบลล่าสนใจเรื่องราวการผจญภัยอ่ะ
ให้ยกใหม่สิคะ
มันจะเสียผลประโยชน์หรือเปล่าคะศาสตราจารย์อย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าศาสตราจารย์ไม่เห็น
จริงจริงจริงฉันเห็นแล้วจ้ะฉันเห็นแล้ว คุณจินโซ
ค่ะศาสตราจารย์
ไหน คาถาคืออะไร
ศาสตราจารย์เห็นแล้วเหรอคะ
จ๊ะ เห็นแล้วจ้ะ
อ๋อใช่คุณจินโซ
คาถาคืออะไรจ๊ะ
คาถาป้องกันและคาถาเพิ่มความแข็งแรงใช่ไหมคะศาสตราจารย์
ใช่แล้วจ้ะ
คาถาป้องกันจะเป็นในส่วนของ Reparo Infecta ค่ะ ส่วนคาถาเพิ่มความแข็งแรงจะเป็น Herbivicus ค่ะ ถ้าอยากป้องกัน พืชที่เป็นพุ่มให้สะบัดเป็นวงกลมค่ะ แต่ถ้าป้องกันพืชยืนต้นให้สะบัดเป็นเส้นตรงค่ะ แต่ถ้าเพิ่มความแข็งแรงของ ต้นไม้ที่เป็นพุ่มค่ะ ให้เพิ่มความแข็งแรงจะเป็นในส่วนของวงกลมค่ะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของยืนต้นจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ
โอ้ดีมากจ้ะเก่งมาก งั้นเดี๋ยวหลังจากจบคลาสอย่าลืมมารับคะแนนบ้านด้วยนะจ๊ะเรเวนคลอได้1คะแนนขอบคุณคุณจินโซมากเลยจ้ะ เอาละคำถามสุดท้ายสำหรับคำถามเพื่อคะแนนบ้านนะจ๊ะ โอ้ตาย มีใครช่วยคั่นให้ฉันได้ไหมจ๊ะ สักหน่อย โอ้ขอบคุณมากค่ะคุณไคล คำถามข้อสุดท้าย ฟูเปอร์มีความสามารถใดในการกำจัดศัตรูพืชของพวกเธอจ๊ะ ไหนดูสิ
ศาสตราจารย์จะไม่บอกยกมือเลยนะ ศาสตราจารย์ต้องพูดว่ายกมือด้วยนะ
ยกมือก่อนเหรอคะ
อ้าวงั้นขั้นใหม่จ้ะ ขั้นจากขั้นใหม่
เสียผลประโยชน์หนูนะคะ
เอางี้ดีกว่าค่ะฉันนับถอยหลังให้ดีกว่า
โอ้ได้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณ เอาล่ะเด็กๆเอาใหม่นะจ๊ะ
เหมือน
ขั้นหนึ่ง
เดี๋ยวฉันจะนับให้
คำถามอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ แล้วรอสัญญาณจากคุณอิซาเบลล่านะจ๊ะเด็กๆฟูเปอร์มีความสามารถใดในการกำจัดศัตรูพืชของพวกเธอจ๊ะ
ฉันจะนับภายใน5 4 3 2 1แล้วถ้าเกิดว่ายกมือคือยก ฉันยังอธิบายไม่เสร็จเลย
ศาสตราจารย์ยังอธิบายไม่เสร็จเลยจ้ะเด็กๆใจเย็นๆนะจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าฉันบอกยกมือคือยกมือนะ โอเคไหม ฉันจะนับถอยหลัง5 4 3 2 1ยกมือ คุณเมวิส
คุณเมวิส
ขออนุญาตค่ะศาสตราจารย์
ด้วยความยินดีจ้ะ
หนูเม วิสเวอร์มิเรียนจากบ้านสลิธีรินชั้นปีที่2นะคะ ขออนุญาตตอบคำถามของศาสตราจารย์ค่ะ
ได้จ้ะ
ฟูเปอร์นั้นเป็นนกที่มีเสียงดังสามารถช่วยขับไล่แมลงศัตรูพืชได้นะคะศาสตราจารย์
โอ้
ถ้าเอาไว้อยู่ใกล้พืชที่ใช้ปลูกสมุนไพรจะใช้เสียงในการป้องกันแมลงไม่ให้อยู่ใกล้จนเกินไปค่ะ เพราะเสียงของนกนั้น เพราะเสียงของนกชนิดนี้จะสามารถทำให้ฟังจนเสียสติไปเลยก็ได้ค่ะ
โอ้เก่งมากจะเก่งมากสลิธีริน1คะแนนนะจ๊ะแล้วไว้รับหลังจากจบคลาสเรียนนะจ๊ะ เอาละประมาณนี้เด็กๆสำหรับคลาสเรียนในวันนี้ ตอนแรกฉันคิดว่าคุณเดอกูแฟงจะอยู่ ให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมสักหน่อยแต่ดูเหมือนว่า โอ้ตายจริงมาพอดีเลยค่ะ
โอ้
คุณเดอกูแฟงคะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
มีอะไรจะเสริมไหมคะ พวกเราใกล้จะเลิกคลาสกันแล้ว
อย่างนั้นเหรอคุณสอนอะไรเด็กๆไปแล้วบ้างนะครับ
โอ้สอนเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็กำจัดศัตรูพืชนะคะ ทั้งสี่วิธีเลย
ได้สอนเด็กๆสะบัดไม้กายสิทธิ์หรือเปล่า
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห
สอนไปแล้ว
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเด็กๆ เลิกคลาสได้สำหรับใครที่ได้คะแนนบ้าน